สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ เรามาต่อกันกับเทพกระบี่มรณะตอนที่ ห้าสิบห้า ค่ะ อาจารย์ใหญ่หัวเราะออกมาอย่างยินดี เจียงหยางเซียงเทียนดูเหมือนเจ้านั้นจะบรรลุเป็นเซียนแล้ว เจียนเฉินพยักหน้าเล็กน้อยและพูด ใช่ ข้าเพิ่งควบแน่นอาวุธเซียนของข้าได้ แต่ข้าก็ยังไม่แน่ใจว่าเจ้าได้กลายเป็นเซียนขั้นสูงหรือขั้นกลางกันแน่อาจารย์ใหญ่ยิ้ม สำหรับเขาแล้วเจี้ยนเฉินนั้นแข็งแกร่งเท่ากับเซียนขั้นกลาง เพราะว่าเขานั้นได้เห็นพลังงานของโลกปริมาณมหาศาลที่เจี้ยนเฉินดูดซับไปกับตา แม้ว่าเขาจะยังไม่รู้ว่าเจี้ยนเฉินใช้วิธีการใดในการดูดซับมันเข้าไป แต่อย่างน้อยเขาก็เข้าใจว่าหลังจากที่ดูดซับพลังงานของโลกไปเป็นจำนวนมากอย่างนี้ คงไม่มีทางที่เจี้ยนเฉินจะเป็นเซียนขั้นต้นแน่ๆเมื่อได้เห็นว่าเจียนเฉินนั้นข้ามระดับเซียนจากขั้นต้นไปเป็นขั้นกลางเลยนั้น อาจารย์ใหญ่ก็อดไม่ได้ที่จะมีความสุขมาก เพราะสิ่งนี้สำนักคากัดก็จะสามารถภูมิใจได้ว่า พวกเขานั้นมีสิทธิ์ที่มีพรสวรรค์ ท่านอาจารย์ใหญ่ข้าพึงควบแน่นอาวุธเซียนได้เท่านั้น ดังนั้นความแข็งแกร่งของข้าควรจะอยู่ในขั้นต้นเจียนเฉินรู้ว่าอาจารย์ใหญ่เชื่อว่าเขาได้ดูดซึมเอาพลังงานของโลกไปทั้งหมดแล้ว จึงถามคำถามนี้ขึ้นมา ขั้นต้น เสียงร้องดังออกมา ครั้งนี้ไม่ใช่อาจารย์ใหญ่ที่เป็นคนพูด แต่เป็นไปเอินที่ยืนอยู่ด้านหลัง พูดอย่างเหลือเชื่อ จะเป็นไปได้อย่างไร เจ้าดูดซับพลังงานของโลกปริมาณมหาศาลเข้าไป แล้วทำไมเจ้าถึงได้อยู่แค่ระดับเซียนขั้นต้นได้ล่ะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ใบหน้าของเจียนเฉินเผยให้เห็นรอยยิ้มที่ขมขื่น เขาไม่อยากจะเปิดเผยสิ่งที่เกิดขึ้นในปราณของเขา เอาละในเมื่อเจียงหยางเซียงเทียนสบายดี พวกเราก็ควรจะกลับ สายตาของอาจารย์ใหญ่มองตรงไปที่เจียนเฉินในขณะที่เขาพูดออกมา เจียงหยางเซียงเทียน ในตอนนี้เจ้าได้กลายเป็นเซียนแล้ว เจ้าก็ควรทำตัวให้เคยชินกับการใช้อาวุธเซียน หลังจากพูดจบทั้งอาจารย์ใหญ่และรองอาจารย์ใหญ่ก็ออกจากห้องของเจี้ยนเฉินไป หลังจากที่ออกไปจากหอ รองอาจารย์ใหญ่ไปเอินซึ่งมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัยก็ถามขึ้นมา ท่านอาจารย์ใหญ่เห็นได้ชัดว่าเจียงหยางเซียงเทียนนั้นดูดซับพลังงานของโลกเข้าไปเป็นจำนวนมาก เขาจะยังเป็นเซียนขั้นต้นได้อย่างไร นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลย เมื่อได้ฟังอาจารย์ใหญ่ก็พยักหน้าแล้วพูดออกมา ใช่มันไม่สมเหตุสมผล หรืออาจจะมีความลับที่เจียงหยางเซียงเทียนมี แต่ว่าพวกเรานั้นไม่รู้ ไม่เช่นนั้นเขาจะไปดูดซับพลังของโลกทั้งหมดที่ห่างออกไปสิบกว่ากิโลเมตรได้อย่างไรกัน มันเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หลังจากที่พูดจบ อาจารย์ใหญ่ก็หยุดสักพักก่อนที่จะพูดต่อว่า เรื่องเนี้ยไม่ใช่เรื่องที่พวกเราจะเข้าไปยุ่ง ตราบใดที่เขาไม่ได้สร้างความวุ่นวายมาก พวกเราจะไม่เข้าไปวุ่นวาย ปล่อยให้เขาเติบโตตามใจ หนทางแห่งอัจฉริยะจะเกิดได้จากเขาเอง ถ้าเขาไม่ไปเผชิญพายุด้วยตัวเอง เขาก็จะไม่เติบโตอย่างแท้จริง และเวลาที่เขาไม่ได้เจอปัญหา เขาก็จะไม่พัฒนา ขอรับไปเอิญเข้าใจ รองอาจารย์ใหญ่ตอบอย่างเคารพ จิตใจของเขาโล่ง ในการที่จะฝึกฝนอัจฉริยะนั้น นี่เป็นอะไรที่สำนักคากัดควรจะต้องทำ อาจารย์ใหญ่จ้องออกไปที่ท้องฟ้าสีคราม ในขณะที่เขาพึมพำออกมากับตัวเอง เจียงหยางเซียงเทียนอายุ สิบห้า ในปีนี้ การที่ได้เป็นเซียนตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าตกใจในทวีปเทียนหยวน ดูเหมือนเจียงหยางเซียงเทียนจะเป็นอัจฉริยะจริงๆ ดังนั้นข้าหวังจริงๆว่าเขาจะได้เดินต่อไปตามเส้นทาง และไม่ตายก่อนวัยอันควร ไม่เช่นนั้นมันจะเป็นการสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเกอซุน เฮ้อ น่าเสียดายที่หัวหน้าตระกูลของตระกูลเจียงหยางได้หายไปเป็นร้อยปีแล้ว ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ แผนของเขาจะสำเร็จแน่ หลังจากที่อาจารย์ใหญ่ออกไปแล้ว เจียนเฉินก็นั่งขัดสมาธิบนเตียงอีกครั้ง และสำรวจไปที่แสงสีฟ้าและสีม่วง ซึ่งส่องสว่างในปราณของเขา เขาถอนหายใจออกมา ไม่เพียงแต่เขาจะไม่รู้ว่าแสงนี้คืออะไร แต่เขายังควบคุมมันไม่ได้อีกด้วย เจียนเฉินถอนหายใจอีกรอบ เขาตัดสินใจที่จะลืมเกี่ยวกับมันไป เพราะว่ามันจะเป็นการเสียเวลาที่มีค่าไป เขาได้ตายไปแล้วครั้งหนึ่ง และก็ได้พบเจอมาหลายสิ่ง นอกเหนือไปจากความรักที่มีให้มารดาของเขา ไปยุนเทียน ก็ไม่มีอะไรที่เจียนเฉินจะต้องใส่ใจมากอีกแล้ว เจียนเฉินสูดลมหายใจเข้าไปลึก และก็สงบใจลง เขาจดจ่อไปที่มือขวาของเขา ใจของเขาเต้นแรงก่อนที่พลังที่แข็งแกร่งจะแวบออกมา ในขณะที่กระบี่เล่มบางก็ปรากฏขึ้นที่มือขวาของเขา กระบี่ยาวนี้บางกว่ากระบี่ปกติ และพื้นผิวของกระบี่ก็ขาวจนเกือบเหมือนกระจกที่สะท้อนบริเวณรอบๆออกมา กระบี่ยาวประมาณสี่ฟุต และกว้างสองนิ้ว มีคำสองคำสลักอยู่ที่ตัวกระบี่ วายุโปรย รูปร่างของกระบี่เกือบจะเหมือนกับกระบี่ที่เป็นสมบัติของเจี้ยนเฉินในชาติที่แล้ว แม้แต่ชื่อของมันยังเป็นชื่อเดียวกัน มันถูกเรียกว่ากระบี่วายุโปรย วิธีกระบี่ของเจี้ยนเฉินนั้นเน้นหนักไปที่ความเร็วและความคล่องตัว ด้วยความสามารถที่โจมตีได้มากกว่าพันรูปแบบ เขาก็เหมือนลมที่ไปมาอย่างไร้เงา และจากไปโดยไร้ร่องรอย เมื่อจับกระบี่วายุโปรย เจียนเฉินก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมา ในตอนที่เขาจับกระบี่อยู่ เขาก็รู้สึกคุ้นเคยกับมัน เหมือนว่าเขานั้นได้กลับไปที่ชาติที่แล้ว อย่างไรก็ตามสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ เจียนเฉินรู้สึกเหมือนว่ากระบี่เป็นส่วนหนึ่งของแขนขาเขา เขาไม่จำเป็นต้องใช้กำลังมากในการควบคุมมัน เจียนเฉินรู้สึกได้ว่าเขาและกระบี่ได้เชื่อมต่อจิตวิญญาณซึ่งกันและกัน ทั้งสองเป็นหนึ่งเดียวไม่แยกจากกัน นี่เป็นความรู้สึกที่เขานั้นไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชาติที่แล้ว เจียนเฉินแทงกระบี่ของเขาออกไป และปล่อยให้ใบกระบี่สีเงินเป็นประกายในตอนที่มันพุ่งออกไป ชิง เสียงดังชัดมาก เหมือนกับว่ากระบี่วายุโปยกำลังหวีดหวิวในอากาศ มันเหมือนว่ากระบี่นี้อยู่ในระดับเดียวกับกระบี่ที่ตีมาจากเหล็กชั้นดี เจียนเฉินลูบใบกระบี่ด้วยมือซ้ายของเขาอย่างยินดี เหมือนว่ากระบี่นี้เป็นคนรักของเขา สำหรับนักกระบี่ที่แท้จริงแล้ว กระบี่เป็นของที่พวกเขารักที่สุดและไม่สามารถแทนที่ได้ กระบี่เป็นเหมือนชีวิตและวิญญาณของพวกเขา และเจียนเฉินก็เชื่อมั่นแบบนั้นมากเช่นกัน ในตอนที่เจียนเฉินเรียกกระบี่วายุโปรยออกมา มันก็หายไปจากปราณของเขา และพลังงานก็รวมไปอยู่ที่มือของเขาและกลายร่างเป็นกระบี่จริงๆ ไม่เพียงแต่กระบี่นี้จะสร้างความเสียหายได้มาก แต่มันยังเป็นแหล่งพลังงานของเจียนเฉิน และมันก็แทนที่ปราณกลายเป็นแหล่งพลังงานของเขา หัวใจของเจียนเฉินเต้นแรงอีกครั้ง ขณะที่กระบี่ก็เริ่มหายไป และกลับไปสู่ปราณของเขาในรูปแบบกระบี่เล่มเล็กของกระบี่วายุโปย สองวันหลังจากที่เจียนเฉินตัดผ่านเป็นเซียน เขาก็ใช้เวลาในการสำรวจแสงสว่างสองสีที่ส่องสว่างอยู่ในปราณของเขา นอกเหนือไปจากนั้น เขายังใช้เวลาส่วนมากอยู่ในหอหนังสือ เพื่อที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ของปราณของเขา อย่างไรก็ตาม เขาก็กลับมามือเปล่าเสมอ ในระหว่างสองวันเหล่านั้น ข่าวที่เจียนเฉินตัดผ่านเป็นเซียนได้สำเร็จ ก็ได้กระจายไปทั่วสำนักเหมือนคลื่นใหญ่ พอพวกเขารู้ว่าเจียนเฉินไปถึงในระดับนั้นได้เร็วมาก ศิษย์ทุกคนในสำนักคากัดที่เข้ามาเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้ว มีพลังเซียนระดับแปด และหลังจากนั้นอีก สองสาม เดือนจู่ๆก็มีศิษย์ที่กลายเป็นเซียนได้ ความเร็วในการฝึกฝนแบบนี้นั้นเร็วเกินไป และทำให้ทุกคนตกตะลึง สถิตินี้ถูกทำลายไปสิ้น จากที่หนึ่งของอัจฉริยะในการฝึกฝน เฉิงหมิงเซียง ไกลออกไปจากสำนักคากัดในปราสาทที่เจิดจ้า ชายวัยกลางคนในชุดประดับอัญมณีนั่งอยู่กลางห้องทำงาน ในขณะที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ ฝ่าบาทมีจดหมายมาถึง เสียงทุ้มแต่มีความเคารพดังออกมาจากนอกห้อง เมื่อได้ยินแบบนั้น ชายวัยกลางคนก็วางหนังสือลงช้าๆ และมองไปที่ทางเข้าห้อง เข้ามา เขาบอก ชายวัยกลางคนนี้เป็นจักรพรรดิของอาณาจักรเกอซุน คาดีเซน ในขณะที่จักรพรรดิพูด ประตูห้องทำงานก็เปิดออกมา แล้วชายที่ใส่ชุดดำก็เข้ามา เขามีอายุประมาณ สามสิบ ปี และเขาก็เดินเข้ามาในห้องอย่างรวดเร็ว ในตอนที่เขาอยู่ห่าง สามสิบเก้า จากจักรพรรดิ เขาก็หยุดอยู่กับที่แล้วก็คุกเข่าลงทันที ฝ่าบาท จดหมายมาจากอาจารย์ใหญ่ คาเฟอร์ ของสำนักคากัด ในตอนแรกจักรพรรดิไม่สนใจจดหมายนั่นเลย แต่ในตอนที่เขาได้ยินชื่อคาเฟอร์ หน้าของเขาก็เคร่งเครียดและเขาก็วางหนังสือลงบนโต๊ะ เอาจดหมายมาเดี๋ยวนี้ พะยะค่ะฝ่าบาท องครักษ์ที่ยืนถัดจากจักรพรรดิซึ่งอยู่ไกลๆ ก็ตอบกลับด้วยความเคารพ เขามองไปที่จดหมายในมือของเขาและตรวจดูมันอย่างใกล้ๆ หลังจากที่ตรวจดูแล้วว่าไม่มีปัญหา เขาจึงเดินไปส่งมันให้กับจักรพรรดิ จักรพรรดิรับจดหมายมาแล้วก็เปิดมันออกทันที ใบหน้าที่นิ่งสงบของเขาเริ่มมีรอยยิ้มออกมา ในขณะที่เขาพึมพำออกมา เจียงหยางเซียงเทียนเป็นอัจฉริยะที่สวรรค์ส่งมาจริงๆ ไม่เพียงแต่เขาจะเอาชนะเซียนในตอนที่เขามีพลังเซียนขั้นแปดเท่านั้น เขายังเอาชนะเซียนขั้นกลางได้ในตอนที่เขาอยู่ขั้นที่สิบอีกด้วย นอกเหนือไปจากนั้นเขายังควบแน่นอาวุธเซียนของเขาได้สำเร็จตอนอายุสิบห้าปี นี่มันอัจฉริยะจริงๆ ไม่สงสัยเลยที่เขาได้รับคำชมมากมายจากท่านลุงด้วยสายตาอันหลักแหลมของท่านลุง เขาสามารถเห็นความแตกต่างของคนได้จริงๆ ถ้าท่านลุงแนะนำเจียงหยางเซียงเทียนมาขนาดนี้ เช่นนั้นข้าก็ควรจะทำอะไรสักอย่างเช่นกัน เจียงหยางเซียงเทียนมีตระกูลเจียงหยางคอยสนับสนุนเขาอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นนายน้อยสี่ ดูเหมือนการดึงเขามาคงเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นข้าก็ได้แต่พยายามอย่างถึงที่สุดที่จะล่อเขาเข้ามาแม้ว่าตระกูลเจียงหยางจะเงียบมาเป็นสิบปีแล้ว แต่ข้อมูลภายในตระกูลก็ยังเป็นความจริง ความแข็งแกร่งของพวกเขาจะดูถูกไม่ได้ เมื่อเป็นแบบนั้นข้าจะทำอย่างนี้ จักรพรรดิดูเหมือนจะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ ในขณะที่เขาพูดออกมาทันที เอาพู่กันกับแท่นหมึกมา ไม่ช้าหลังจากนั้นมหาดเล็กก็มาถึงพร้อมกับพู่กันและหมึก จักรพรรดิจับพู่กันและเริ่มเขียนอย่างนุ่มนวลเขาบรรจงในการเลือกกระดาษและอ่านทวนคำพูดที่เขียนลงไป ก่อนที่จะพับมันอย่างช้าๆ และออกไปจากห้องทำงาน จักรพรรดิถือม้วนกระดาษในมือ และได้รับการคุ้มกันโดยกลุ่มองครักษ์ที่ตามติดกับเขาแจ ผ่านห้องโถงหลายห้องไปก่อนที่จะมาถึงลานที่สวยงาม เมื่อจักรพรรดิก้าวเข้าไปในลาน ผู้เฒ่าอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีก็ออกมาจากห้องในลาน เขามองไปที่จักรพรรดิอย่างสงบแล้วยิ้ม ท่านจักรพรรดิมาน่ะเอง กรุณาเข้ามา จักรพรรดิเดินเข้าไปหาผู้เฒ่า แต่ยังไม่ได้เข้าไปในห้อง เขาส่งม้วนกระดาษที่อยู่ในมือของเขาให้ผู้เฒ่า และยิ้มอย่างจริงจัง ผู้เฒ่ายี่หมิง นี่เป็นจดหมายที่สำคัญมาก และข้าต้องการให้ท่านไปส่งมันด้วยตัวเองที่ตระกูลเจียงหยางในเมืองลอ เมื่อได้ยินแบบนั้น ใบหน้าของผู้เฒ่าก็เคร่งเครียดมากขึ้น เขายื่นมือไปรับม้วนกระดาษจากจักรพรรดิแล้วพูด ฝ่าบาทอย่ากังวลไปเลย ข้าจะส่งให้ถึงแน่นอน ผู้เฒ่าเข้าใจอย่างชัดเจนว่า ในเมื่อเขาต้องไปส่งด้วยตัวเองแบบนี้แล้ว มันต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่หลังจากที่ส่งจดหมายในมือออกไป จักรพรรดิก็ถอนหายใจในใจ ในขณะที่เขาคิดกับตัวเอง เยี่ยเอ๋อ คิดเพื่ออาณาจักรเถอะ เพื่ออนาคตของอาณาจักร บิดาของเจ้าไม่มีทางเลือก นอกจากที่จะต้องให้เจ้านั้นเสียสละ ตอนที่ ห้าสิบหก เช้าตู่วันต่อมาเจียนเฉินที่นั่งขัดสมาธิอยู่ก็ลืมตาขึ้นมาช้าๆ เขาไม่ได้ฝึกฝนเลยในช่วงสองวันที่ผ่านมาและกลับกันเขาใช้เวลาในหอหนังสือเพื่ออ่านหนังสือทุกคืน เขาพยายามที่จะทำความเข้าใจกระบี่ที่อยู่ในปราณของเขา เพื่อที่จะเรียนรู้การใช้อาวุธเซียนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เจียนเฉินเพิ่งตัดผ่านเป็นเซียนได้ และแม้ว่าอาวุธเซียนจะเชื่อมโยงกับจิตใจของเขา แต่เขาก็ยังไม่รู้วิธีที่จะใช้อาวุธเซียนอย่างแท้จริง เจียนเฉินที่มีประสบการณ์มาจากชาติที่แล้วก็ยังพบว่าอาวุธเซียนในโลกนี้นั้นเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ถ้าเขาไม่ใช้เวลาในการทำความคุ้นเคยกับมัน และถึงแม้ว่าวิญญาณของเขาจะเชื่อมโยงกับอาวุธของเขาเหมือนกิ่งของต้นไม้ แต่มันก็คงจะยากมากที่เขาจะแสดงความแข็งแกร่งสูงสุดของเขาได้ เหตุผลนี้ก็เหมือนกับคนบาดเจ็บหนักที่แขนไปเป็นสิบยี่สิบปีแต่จู่ๆแขนก็กลับมาใช้ได้อีกครั้ง คนคนนั้นคุ้นเคยกับการใช้แขนที่บาดเจ็บ และในตอนนี้เขาต้องมาเผชิญกับการใช้แขนใหม่ เขาคนนั้นคงไม่รู้สึก ไม่คุ้นเคยกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหม่ ต้องใช้เวลาเพื่อที่จะเข้าใจช้าๆ และทำให้คุ้นเคยกับมัน เจียนเฉินยืนขึ้นจากเตียง แล้วก็เดินออกไปจากห้องของเขา แล้วก็ไปที่ห้องอาหาร จากนั้นเขาก็ไปที่หอหนังสือเหมือนปกติประตูหอหนังสือเปิดอยู่ แต่ก็มีคนไม่มากอยู่ด้านใน มีเพียงเจ้าหน้าที่หญิงธรรมดาเท่านั้นที่อยู่ด้านใน เจียนเฉินมองไปที่หอหนังสือที่เกือบจะว่างเปล่า แล้วก็เดินเข้าไปที่ชั้นที่ห้าของหอหนังสือ หลายวันที่ผ่านมา หนังสือทุกเล่มที่เขาสนใจจากชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สี่ถูกเขาอ่านไปจนหมดแล้ว หอหนังสือมีทั้งหมดเจ็ดชั้น สองชั้นแรกอนุญาตให้คนที่ต่ำกว่าเซียนเข้าไปได้ ในขณะที่ชั้นที่สามและสี่จะเข้าไปได้ เมื่ออยู่ในระดับเซียน ชั้นที่ห้าของหอหนังสือไม่ได้เปิดให้ศิษย์ทั่วไป ยกเว้นผู้ที่ได้อันดับหนึ่งของศิษย์ใหม่ ดังนั้นใครที่ต้องการที่จะอ่านหนังสือที่ชั้นนี้ จะต้องเป็นอาจารย์ของสำนักเท่านั้น ส่วนชั้นที่หกและชั้นที่เจ็ดของหอหนังสือ อยู่ในอาคารที่แข็งแรง และมีเพียงอาจารย์ใหญ่กับรองอาจารย์ใหญ่เท่านั้นที่เข้าไปได้ ใครที่ต้องการจะเข้า ต้องไปรับการอนุญาตจากอาจารย์ใหญ่หรือรองอาจารย์ใหญ่ก่อน แม้ว่าขั้นที่ห้าของหอหนังสือจะไม่ได้เปิดให้ศิษย์ทั่วไปเข้า แต่เจียนเฉินซึ่งเป็นผู้ที่ได้อันดับหนึ่งของเด็กใหม่ สามารถเข้าไปได้ พื้นที่ของชั้นที่ห้าไม่ได้ใหญ่มาก และจำนวนหนังสือก็ไม่มากเช่นกัน ถ้ารวมกันทั้งหมดก็มีหนังสืออยู่ประมาณร้อยเล่มเท่านั้น ซึ่งเทียบไม่ได้เลยกับหนังสือเป็นหมื่นเล่มที่อยู่ชั้นที่หนึ่ง แต่เจี้ยนเฉินรู้ว่าหนึ่งในหนังสือพวกนี้นั้นมีค่ามากกว่าหนังสือเล่มอื่นที่เขาเคยอ่านมาก่อนหน้านี้ ชั้นที่ห้าของหอหนังสือเงียบมาก แม้ว่าจะไม่มีคนมาที่นี่มาก แต่เจียนเฉินก็เห็นว่าที่นี่ถูกทำความสะอาดบ่อยมาก ทั้งห้องสะอาดและไม่พบฝุ่นแม้แต่นิดเดียวเลย เจียนเฉินเดินไปที่ชั้นหนังสือ และเลือกหนังสือที่เกี่ยวกับการฝึกฝนมาก่อนที่จะเดินไปที่โต๊ะ เนื้อหาในหนังสือเกี่ยวกับการฝึกฝนเท่านั้น แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเนื้อหาในหนังสือจะช่วยเขาได้หรือเปล่า แต่อย่างน้อยมันก็เติมเต็มจิตใจของเขาไปด้วยข้อมูลอื่น ที่เขาคิดว่ามันมีประโยชน์ เจียนเฉินชอบอ่านหนังสือมากจนเหมือนติด แม้ว่าข้อมูลที่ถูกบันทึกในหนังสือจะแทบไม่มีอะไรที่ช่วยเขาได้ แต่มันก็ยังช่วยเปิดหูเปิดตาและขยายความรู้ของเขา ในการฝึกฝนของโลกนี้ ข้อมูลที่เขาพบเป็นอะไรที่เขาไม่เคยคิดเลยในชีวิตที่แล้ว ข้อมูลเกี่ยวกับการฝึกฝนที่อยู่ในหนังสือนั้นไม่ได้ลึกซึ้งและมันก็มีไม่กี่สิบหน้าเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงอ่านจบอย่างรวดเร็ว หลังจากที่อ่านจบเจียนเฉินก็เก็บหนังสือไว้บนชั้น แล้วก็เริ่มพึมพำกับตัวเอง เหมือนว่าเขาพยายามที่จะเก็บความรู้ไว้ในความทรงจำของเขา หลังจากที่เก็บหนังสือเข้าที่เดิมแล้ว เจียนเฉินก็เอาหนังสือเล่มอื่นออกมาและเริ่มกระบวนการอ่านอีกครั้ง ภายในชั้นที่ห้าของหอหนังสือ หนังสือทุกเล่มถูกทิ้งไว้โดยคนรุ่นก่อน เพื่อช่วยผู้คน การฝึกฝนทักษะ อย่างไรก็ตามหลักใหญ่ของเทคนิคการฝึกฝนเหล่านี้ก็ไม่ได้แข็งแกร่งมาก พวกมันส่วนใหญ่อยู่เหนือระดับปัตตภีขั้นต้นไปเล็กน้อย เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ ในขณะที่เจียนเฉินอยู่ที่ชั้นที่ห้า และอ่านหนังสือไปเล่มแล้วเล่มเล่า เขาหลงลืมวันเวลา เขาไม่ได้สังเกตเลยว่าเขานั้นไม่ได้อยู่คนเดียว ในขณะที่มีชายวัยกลางคนสองคนปรากฏขึ้นมา เพียงแค่มองปราดเดียวก็รู้ว่าคนพวกนี้คืออาจารย์ของสำนัก ชายวัยกลางคนสองคนรู้จักเจี้ยนเฉินพอดี เมื่อเขาเข้ามาสายตาของพวกเขาก็ประหลาดใจมาก อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ไม่ได้ส่งเสียงรบกวนเจี้ยนเฉิน จากนั้นชายชราที่ใส่ชุดสีฟ้าอ่อนหรูหรา ก็เดินมาจากข้างล่าง เขาดูเหมือนว่าอายุห้าสิบหรือหกสิบปี ผมของเขาขาวเหมือนนกกระเรียน แต่หน้าตาของเขานั้นเหมือนคนหนุ่ม แววตาของเขาดูลึกลับ ชั้นที่ห้าของหอหนังสือไม่ได้ใหญ่มาก และหลังจากที่ชายชราเข้ามาที่ชั้นที่ห้าของหอหนังสือ เขาก็เดินขึ้นไปข้างๆบันไดที่จะไปยังชั้นที่หกทันที จู่ๆเขาก็สังเกตเห็นเด็กหนุ่มทางหางตาของเขาพอดี ชายชราหยุดทันที เพราะเขาเห็นตัวของเด็กคนนี้ ทันทีที่เขาจำเครื่องแบบของสำนักที่อยู่ในเด็กที่รูปร่างสูงแต่ผอมบางได้ เขาก็พูดขึ้นมา เจียงหยางเซียงเทียน เจียนเฉินได้สติและมองกลับไปที่ชายชราที่เรียกเขา หน้าของเขาเฉื่อยชาเล็กน้อยก่อนที่จะกระตุกขาของเขา พร้อมยิ้ม ท่านอาจารย์ใหญ่ ทำไมท่านถึงได้มาที่นี่ล่ะ ชายคนนี้เป็นอาจารย์ใหญ่ของสำนักคากัด เสียงของอาจารย์ใหญ่ทำให้อาจารย์ทั้งสองตกใจ ในตอนที่เขาเห็นอาจารย์ใหญ่ พวกเขาก็ดูตระหนกแล้วก็วางหนังสือบนมือของพวกเขาลงบนโต๊ะ ก่อนที่จะยืนขึ้นมา พวกเขาประสานมือเพื่อที่จะคารวะอาจารย์ใหญ่ พวกเขาร้องออกมาด้วยความเคารพ พวกเราขอคารวะท่านอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ของสำนักคากัดเป็นคนที่เป็นที่รู้จักกันดีทั่วทั้งอาณาจักรเกอซุน ความแข็งแกร่งของเขาอยู่ในระดับเซียนสวรรค์ และเขาเป็นหนึ่งในหกผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรเกอซุน เซียนสวรรค์บนทวีปเทียนหยวนยังคงถือว่าแข็งแกร่งและกล้าหาญมาก สายตาของอาจารย์ใหญ่กวาดไปที่ชายวัยกลางคนทั้งสอง และเขาก็โบกมือในขณะที่พูด อย่าใส่ใจข้าเลย โปรดอ่านหนังสือของพวกเจ้าต่อเถอะ ขอรับท่านอาจารย์ใหญ่ ชายวัยกลางคนสองคนนั่งลงอีกครั้งทันที แต่พวกเขาก็ไม่มีสมาธิที่จะสนใจหนังสือที่อยู่ในมือของพวกเขา ตาของอาจารย์ใหญ่มองไปที่หนังสือที่อยู่ในมือของเจียนเฉิน เขายิ้มแล้วก็พยักหน้าอย่างพอใจ เขาพูดด้วยน้ำเสียงน่าพอใจ เจียงหยางเซียงเทียน เจ้าชอบหอหนังสือนี้หรือไม่ เจียนเฉินพยักหน้าอย่างไม่ลังเล ขอรับ หอหนังสือนี่ทำให้ข้าเรียนรู้หลายสิ่ง ถึงแม้ว่าข้อมูลที่นี่จะไม่ได้ช่วยใคร หรือช่วยได้น้อย แต่มันก็ยังเป็นการเพิ่มพูนความรู้อยู่ดี เมื่อได้ฟังเจียนเฉิน อาจารย์ใหญ่ก็มองเขาอย่างชื่นชม ดีดีเจียงหยางเซียงเทียน คนที่เข้าใจและมีตรรกะอย่างเจ้าหาได้ยากนัก ในเมื่อเจ้าชอบหอหนังสือเช่นนี้ ถ้างั้นข้าจะช่วยเจ้ามากับข้า อาจารย์ใหญ่หันหลังไปแล้วก็เดินไปที่บันไดที่ไปยังชั้นที่หก เมื่อได้เห็นทิศทางที่อาจารย์ใหญ่เดินไป เจียนเฉินก็เข้าใจความหมายของชายชรานี่ และเขาก็ยินดีขึ้นมาทันที เขาเก็บหนังสือในมือของเขาเข้าชั้นหนังสือตามเดิม และตามหลังอาจารย์ใหญ่ขึ้นไปที่ชั้นที่หกของหอหนังสือ หลังจากที่เห็นเจียนเฉินหายไปบนขั้นบันไดแล้ว อาจารย์ทั้งสองก็มองไปทิศทางนั้นด้วยความอิจฉา ขั้นที่หกแล้วก็เจ็ดของหอหนังสือ มีเพียงอาจารย์ใหญ่และรองอาจารย์ใหญ่เท่านั้นที่เข้าไปได้ ใครที่ต้องการจะเข้าไปต้องได้รับความยินยอมจากทั้งสองคนนี้ก่อน สำหรับชั้นที่หกและชั้นที่เจ็ดของหอหนังสือแล้ว มันเป็นที่ซึ่งอาจารย์ทุกคนต้องการที่จะขึ้นไป เพราะส่วนใหญ่เป็นเพราะสองชั้นนั่นมีทักษะระดับสูงจำนวนมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ชั้นที่หกและเจ็ดของหอหนังสือ มีบันทึกจำนวนมากของสมบัติจิตวิญญาณหลายประเภท ที่อยู่บนทวีปเทียนหยวน เจียนเฉินตามอาจารย์ใหญ่ไปอย่างเร็วที่ทางเข้าของชั้นที่หก เจียนเฉินเห็นผนึกโปร่งใสที่ปิดผนึกประตูอย่างชัดเจน ผนึกของชั้นที่หกและชั้นที่เจ็ดถูกทำขึ้นมาโดยอาจารย์ใหญ่รุ่นก่อนๆ การป้องกันของมันแข็งแกร่งมาก และแม้ว่าจะเป็นเซียนสวรรค์ มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะฝ่าเข้าไปในเวลาสั้นๆ น้ำเสียงของอาจารย์ใหญ่มีความภูมิใจเล็กน้อย และเขาก็เอาเหรียญที่สร้างจากเหรียญม่วงขึ้นมา เหรียญมีลวดลายแปลกๆบนมัน และดูเหมือนมันจะถูกออกแบบมาเพื่อบางอย่าง เหรียญม่วงที่อยู่ในมือของอาจารย์ใหญ่เปล่งแสงสีม่วงจางๆออกมา และในไม่ช้าแสงสีม่วงก็สว่างขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดลำแสงที่เหมือนเป็นวัตถุที่พุ่งออกมาและไปหยุดบนผนึก ผนึกที่โปร่งแสงกระเพื่อมอย่างช้าๆสองครั้งเหมือนน้ำ และกึ่งกลางของมันก็แยกออกจากกันช้าๆ และกลายเป็นรูใหญ่ที่ให้คนนั้นเข้าไปได้อย่างง่ายดาย เจียงหยางเสียงเทียนตามข้ามาด้านใน อาจารย์ใหญ่เรียกเจียนเฉินแล้วก็เดินตรงเข้าไปด้านใน เจียนเฉินตามหลังอาจารย์ใหญ่ไป และพวกเขาก็เดินตรงไปที่ชั้นที่หก ไปยังชั้นที่เจ็ด ชั้นที่เจ็ดของหอหนังสือว่างเปล่ามาก มันขนาดเท่าห้องธรรมดาเท่านั้น และมันยังมีเพียงโต๊ะไม้ตัวเดียวตรงกลาง ข้างหน้าโต๊ะไม้มีชั้นหนังสือที่มีหนังสือบางๆอยู่สองสามเล่ม มีกล่องสองกล่องอยู่ด้านบนสุดของชั้นหนังสือ หนึ่งในกล่องนั่นทำมาจากหยกที่มีค่ามาก ในขณะที่อีกกล่องนั่นทำมาจากเหรียญม่วง ค่าของทั้งสองกล่องไม่น้อยเลย และของที่อยู่ในกล่องทั้งสองก็ต้องสำคัญมากแน่ๆ ตั้งแต่ที่สำนักคากัดก่อตั้งมาตั้งแต่แรก หอหนังสือก็มีอยู่จนมาถึงทุกวันนี้ มันอยู่ที่นี่มาหลายร้อยปีแล้ว ในสองสามศตวรรษที่ผ่านมาจำนวนคนที่มาที่ชั้นที่เจ็ดในแต่ละยุค นอกเหนือไปจากอาจารย์ใหญ่นั้นมีไม่มาก อย่างไรก็ตามทุกๆคนนั้นมีอิทธิพลมาก ถ้าไม่ใช่ก็เป็นจอมยุทธที่น่าประทับใจของทวีปเทียนหยวน เจ้าเป็นศิษย์คนแรกของสำนักคากัดที่ได้มายังชั้นที่เจ็ดในสองสามศตวรรษที่ผ่านมา อาจารย์ใหญ่อธิบายช้าๆ ด้วยน้ำเสียงที่สงบมาก เจียงหยางเซียงเทียน ชั้นที่เจ็ดของหอหนังสือ เป็นที่ซึ่งเก็บความมั่งคั่งของสำนักคากัดของข้าเอาไว้ ทั่วทั้งชั้นที่เจ็ดถูกปกคลุมไปด้วยชั้นผนึกที่ทรงพลัง ชั้นผนึกถูกสร้างขึ้นมาอย่างระมัดระวังโดยเซียนผู้คุมกฎไบรอัน อาจารย์ใหญ่คนแรกของที่อยู่ในนี้ทั้งหมดนี้มีเครื่องมือพิเศษ ตราบใดที่ผนึกยังไม่ถูกทำลาย ก็ไม่มีทางที่จะเอามันออกไปข้างนอกได้ นอกเหนือไปจากนั้น หนังสือด้านในทั้งหมดที่นี่ยังเป็นวิธีการฝึกฝน ที่อาจารย์ใหญ่ไบรอันได้เก็บรวบรวมมาด้วยตนเอง ถ้าเขาไม่ได้เขียนมันขึ้นมา เหล่านี้คือความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสำนักคากัด เมื่อได้ยินแบบนั้นท่าทางของเจี้ยนเฉินก็เคร่งเครียด เขาไม่คิดว่าหอหนังสือชั้นที่เจ็ดจะสำคัญมากขนาดนี้ เรื่องที่อาจารย์ใหญ่คนแรกของสำนักคากัดเป็นเซียนผู้คุมกฎนั้น ก็เป็นอะไรที่ทำให้เจี้ยนเฉินตกใจ สายตาของอาจารย์ใหญ่มองไปที่เจี้ยนเฉินอย่างสดใส และท่าทางของเขาก็เปลี่ยนไป และเขาก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเข้มงวด เจียงหยางเซียงเทียน ในตอนนี้ข้าใช้อำนาจของข้าในฐานะอาจารย์ใหญ่ เพื่ออนุญาตให้เจ้าอ่านหนังสือใดก็ได้ ยกเว้นในกล่องหยก เจ้ามีโอกาสนี้เพียงโอกาสเดียวเท่านั้น ข้าหวังว่าเจ้าจะใช้มันอย่างเหมาะสม เจียนเฉินพยักหน้าอย่างเคร่งเครียด ข้าขอขอบคุณท่านอาจารย์ใหญ่ที่ช่วยเหลือ กองหยกมีของที่ไม่มีประโยชน์กับเจ้าในตอนนี้ และมันอาจจะขัดขวางการเติบโตของเจ้า ดังนั้นเจ้าต้องไม่ดูของในกล่องหยก อย่างไรก็ตามกล่องเหรียญม่วงมีเทคนิคการฝึกฝนระดับปัตตภีขั้นต้นอยู่ เจ้าสามารถอ่านมันได้ตามที่เจ้าต้องการ อย่างไรก็ตามกฎของปราณหยางที่ได้รับการสืบทอดมาจากตระกูลเจียงหยางของเจ้าก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าหัวใจสุตราเลย ดังนั้นการเลือกวิธีการฝึกฝนไม่ใช่อะไรที่เจ้านั้นควรจะรีบร้อน เจ้าสามารถอยู่ที่นี่คนเดียวได้ และใช้เวลาอ่านหนังสือไป จำไว้ว่าเจ้ามีโอกาสเดียวเท่านั้นที่จะเข้ามาที่หอหนังสือ ชั้นที่เจ็ด ข้าหวังว่าเจ้าคงจะเห็นค่ามัน ผนึกที่อยู่ที่ทางเข้าจะป้องกันไม่ให้คนเข้ามาเท่านั้น ถ้าเจ้าต้องการจะออก เจ้าก็ออกได้เลย หลังจากพูดจบอาจารย์ใหญ่ก็หันแล้วออกไปทันที เขาหายไปนอกผนึกของชั้นที่เจ็ดและทิ้งให้เจี้ยนเฉินยืนงงอยู่ตรงนั้น เอาละค่ะ จบตอนที่ ห้าสิบหก แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะ ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอขึ้นมาแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันดีๆ จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ